สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถใช้งานสวยๆราคาหลักหมื่นมาอีกแล้วครับใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับกับรถมือเดียวป้ายแดงครับ Honda City ZX นะครับปี สองพันเจ็ด เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย เกียร์ออโต้ Vtec ครับรถสวยมากๆนะครับ Central Lock Airbag เอ บี เอส Disc Brake นะครับคันนี้รถพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอนครับมือเดียวป้ายแดงสวยๆนะครับใครกำลังหารถใช้งานนะครับเครื่อง Vtec ไว้ใจได้เลยครับทนทานใช้ง่ายดูแลสบายนะครับคันนี้สวยๆครับลองชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับแถวโรงพยาบาลคลองสามวามินบุรีกรุงเทพนะครับโรงพยาบาลคลองสามวามินบุรีกรุงเทพนะครับโทรเจรจาขอคลิปขอรูปติดต่อไลน์ไปได้เลยครับรถสวยสภาพงามมากๆนะครับภายในก็สวยนะครับกระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้ามาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับเครื่อง Vtec Airbag สองใบนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ เบาะหนังสภาพโดยรวมพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอนรับประกันการโอนใครกำลังหารถใช้งานนะครับนี่เลยครับได้สภาพสวยๆ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถคัดเช็คเก็บงานมาเรียบร้อยนะครับสมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับสปอตไลท์อยู่ครบครับคันนี้สภาพเดิมๆจากโรงงานนั่นแหละครับเพียงแต่กาลเวลาผ่านมาตั้งปี สองพันเจ็ด ก็ยังอยู่ในสภาพที่น่าใช้มากๆเลยนะครับราคานี้สภาพนี้นะครับโทรเจรจาสอบถามไปเช็คชมทดลองขับได้เลยครับ Honda City เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับในบรรดารถเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเพราะว่าทนอึดแล้วก็ประหยัดครับดูแลง่ายอะไหล่เยอะใช้สบายใจครับเป็น Honda นะครับรถเจ้าตลาดนั่นแหละครับใครถูกใจนะครับมาชมมาเช็คทดลองขับนะครับนี่เลยครับสวยๆนะครับอะไหล่ต้องบอกว่าหาง่ายสบายใจครับและราคาตอนนี้ถือว่าเอาไปใช้งานนะครับเน้นอำนวยความสะดวกเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายปลอดภัยมากๆนะครับแอร์แบ็กสองใบดิสเบรกด้วยครับนี่เลยครับมาชมได้นะครับใครกำลังหารถใช้งานนะครับพิจารณาโทรสอบถามอยู่ใกล้แถวมินบุรีโทรเจรจาไปเช็คชมดูรถทดลองขับนะครับรถสวยๆสภาพดีๆนะครับคัดเช็คมาแล้วนะครับคัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้เราคัดและเช็คให้ครับรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับไม่มีหมกแน่นอนโดยรวมรถพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอนรับประกันการโอนใครถูกใจเข้าใจนะครับโทรเจรจาสอบถามนะครับนี่เลยครับเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในราคาหลักหมื่นนะครับได้ปี สองพันเจ็ด เป็นตัวท็อปนะครับคันนี้เจ้าแมลงสาบนะครับที่เขาเรียกกันนะครับฉะนั้นถ้าใครถูกใจเน้นหารถใช้งานอำนวยความสะดวกเดินทางใกล้ไกลสะดวกปลอดภัยไปได้สามคนสี่คนนี่เลยครับน่าสนใจมากๆนะครับคู่มือก็อยู่นะครับนี่ครับชมได้ครับเช็คได้ครับทดลองขับได้ครับใครถูกใจนะครับเน้นให้โทรเจรจานะครับติดต่อไลน์ไปได้เลยครับขอรูปขอคลิปได้เลยครับสำหรับพี่คนนี้ก็นำรถมาลงในช่องอยู่เป็นประจำแล้วก็คัดรถสวยเท่านั้นนะครับไม่สวยแกก็ไม่ลงครับเอาไป เอาเป็นว่านะครับถ้าใครชอบนะครับก็จัดไปครับราคานี้สภาพนี้จากใจแอดมินก็คือคุ้มครับหลายๆท่านอาจจะเจอสภาพ ห้าหมื่นเก้าพัน หกหมื่นเก้าพัน เจ็ดหมื่นเก้าพัน อาจจะไม่ได้เท่านี้ครับฉะนั้นซื้อรถมือสองต้องดูที่สภาพดูที่ โดยรวมก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยนะครับใครที่สนใจเข้าใจก็โทรมาเลยนะครับไลน์ไปเลยครับ